Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง อ้นแฮปปี้ Studio นะครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวบรรยากาศรอบๆของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นสถานศึกษาที่เรากำลังเรียนอยู่ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นอ่าปวชสาม สาขาวิชาการบัญชีนะครับทุกคนซึ่ง ตึกข้างหลังตรงนี้จะเป็นตึก อ่าคณะวิชาบริหารธุรกิจ ซึ่งเป็นตึกที่เรากำลังเรียน อ่า อยู่ขณะนี้ซึ่งเป็นตึกที่เราเรียนอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ ตึก ด้านหลังตรงนี้จะเป็นตึก ของคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับทุกคนซึ่งเป็นตึกตึกใหม่นั่นเอง แล้วก็ตึกด้านหลังตรงนี้จะเป็นตึกของคณะ อ่าคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เรามาเรียนการขายออนไลน์ซึ่งทำคลิปวิดีโอนี้ส่งครู เราก็เรียนตึกนี้นั่นเองแล้วก็ตึกด้านหลังตรงนี้จะเป็นตึกส่วนมากจะเรียนเป็นเกี่ยวกับอ่าการตลาดวิชากฎหมายจะเรียนในอ่าตึกด้านหลังตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นอ่าบริเวณสนามบาสสนามกีฬานะครับทุกคน ซึ่งจะเป็น บริเวณที่เราเข้าแถวตอนเช้าด้วย เป็นประจำเลยนะครับทุกคนบริเวณนี้ซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วย รถของคณะคุณครูนะครับทุกคน ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้บ๊ายบาย